เรื่องเล่าชวนขนลุกอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือเรื่องสายการบินลาวด้าตกเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วมา กลุ่มรถออฟโรดของกลุ่มเพื่อนๆพ่อของผม พวกเขาเลือกเส้นทางลุยป่า ทดลองรถกันที่อุทยานพุเตย กลุ่มพวกผมก็ขับรถลุยกันเข้าไปช่วงบ่ายๆ เส้นทางเดินรถทางเดียวตรงไปเรื่อยๆ แล้วเส้นทางก็ต้องผ่านจุดที่สายการบินลาวด้าตกเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว ที่ทางอุทยานมีการตั้งศาลพระภูมิ และป้ายบอกไว้ว่านี่คือจุดเครื่องบินตก มีผู้เสียชีวิต สองร้อยยี่สิบสาม ศพ บริเวณนั้นมีซากเครื่องบินกระจายเกลื่อนรอบบริเวณ พร้อมเครื่องเซ่นชุดใหญ่ น้ำอาหารกว่า สองร้อย ชุด วางเรียงรายเต็มถนน พวกเพื่อนๆและพ่อแวะลงไปไหว้ แล้วเดินทางต่อ ลุยกันต่อจนช่วงเย็น ก็ถึงเวลากลับประมาณ สี่โมงเย็น เราต้องผ่านจุดที่เครื่องบินตกอีกครั้ง ผมรู้สึกอึดอัดบอกไม่ถูก ช่วงขาลงมารู้สึกหายใจไม่ค่อยสะดวก แต่ก็ไม่คิดอะไรคิดว่าเพลียจากการลุยออฟโรดตลอดทาง จนกลับมาถึงที่พัก เราพักกันที่สถานีบำรุงพันธุ์สัตว์ป่า ไม่ห่างมากจากตัวอุทยาน เราจอดรถกันหน้าอาคาร เป็นสนามหญ้า บางคนก็กางเต็นท์นอนตรงนั้น ทุกคนอาบน้ำทานข้าวเย็นกันปกติ จนเวลาสี่ทุ่ม ทุกคนก็แยกย้ายกันเข้านอน ผมกับพ่อนอนห้องพักชั้นสอง ในห้องไม่มีแอร์ จึงต้องเปิดหน้าต่าง ตรงหัวนอน มองจากหน้าต่างออกไป ก็จะเป็นพื้นราบจอดรถและมีต้นไม้สองต้นตรงกับหน้าต่างพอดี ผมก็อาบน้ำนอนปกติสักช่วงตีหนึ่ง พอผมหลับไปแล้ว ผมกำลังเคลิ้มเคลิ้มใกล้จะหลับ อยู่ๆก็มีเสียงคนเดินตรงบริเวณต้นไม้ที่บอกไปตอนต้น เป็นเสียงเดินแบบ สี่ห้าเก้า แล้วเงียบหายไป แล้วเริ่มใหม่อีก แต่ย้ายที่ไกลออกไปบ้าง ใกล้เข้ามาบ้าง ผมก็พยายามไม่คิดอะไร และข่มตาหลับ แต่ยังเสียงก็ยังคงรบกวน วนเวียนอยู่อย่างนั้น ผมไม่กล้าลุกไปดู เพราะตอนนั้นผมรู้สึกแย่มากๆแล้ว จนประมาณสักตีสอง เสียงก็เงียบไปสักพัก ผมเองกำลังจะเคลิ้มหลับอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ได้กลับมาแค่เสียงเดิน แต่มีกลิ่นของคาวเลือดมาด้วย ผมพยายามดมมือตัวเอง ดมผ้าห่ม ดมหมอน ทุกอย่างเป็นกลิ่นปกติ แต่พอนอนก็จะได้กลิ่นคาวเลือด ผมพยายามนอนข่มตาให้หลับ แต่ก็ไม่หลับ เพราะเสียงเดินและกลิ่นคาวเลือดยังอยู่ และจุดพีคที่สุดก็มาถึง ผมได้ยินเสียงดังแกรก แกรก ที่หน้าต่างดังชัดเจน ด้วยความตกใจ เลยหันไปดูตามเสียง ผมต้องตกใจสุดขีด ขนลุกทั่วตัว ภาพที่เห็นคือเงาผู้ชายรูปร่างใหญ่สีดำที่หน้าต่างแบบใกล้ชิด ห่างกันแค่เอื้อมมือ ผมตกใจสุดขีด ตะโกนเรียกพ่อสุดเสียง พ่อ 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 แล้วเงานั้นก็หายไป ผมลุกขึ้นมาแล้วถาม พ่อ ผมลุกขึ้นมาแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้น ผมพูดไม่ออก มือชา เหงื่อแตกทั่วตัว พ่อผมถามย้ำๆว่าเห็นอะไร เห็นอะไรล่ะ ผมไม่กล้าพูด ผมสติหลุด พ่อผมใช้เวลาเรียกสติผมกลับคืนมาถึงห้านาที กว่าผมจะกลับมารู้ตัวอีกครั้ง พ่อผมเลยพาเก็บข้าวของแล้วย้ายลงไปนอนในรถแทน แล้วก็เพราะสนามบริเวณจอดรถด้านหน้ามีไฟสว่างและมีพี่ๆกางเต็นท์นอนอยู่ตรงนั้น สองสามคน ผมยังคนยังคงขวัญเสีย นั่งอยู่ในรถยันเช้า เกิดมา ยี่สิบสาม ปีไม่เคยพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เจอเรื่องแบบนี้แบบเต็มๆ อีกท่านหนึ่งที่เคยไปสัมผัสบรรยากาศที่พุเตยมาแล้ว ท่านเล่าว่าตอนแรกไม่ทราบข่าวเพราะเกิดไม่ทันเหตุการณ์ แต่พอไปถึงเจ้าหน้าที่อุทยานก็เล่าให้ฟัง ตอนแรกยังไม่เชื่อว่าเหตุการณ์จะเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกขนาดนั้น พอทราบก็รู้สึกกลัว นอนไม่หลับเลยค่ะ และไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า เรานอนกลางเต็นท์กันค่ะ แต่ตอนดึกกลางดึกมันรู้สึกแปลกๆ <laughs> อุทยานแห่งชาติพุเตยเป็นสถานที่สวยงาม และมีเสน่ห์ในแบบของมันเอง เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่ง เลยค่ะ แต่มีประวัติศาสตร์ชวนให้ศึกษาด้วย มันไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวที่บูม แต่ก็อยากแนะนำนะคะ ปัจจุบันไม่น่ากลัวเท่าไหร่แล้วค่ะ มีความคิดเห็นหนึ่ง จากพันทิป จากผู้อ่านท่านหนึ่งท่านส่งมา ท่านบอกว่าเที่ยวบินนี้ คนรวยคนไทยเนี่ยไปเยอะ เพราะเขาจะไปงานเลี้ยงกันที่ประเทศออสเตรีย เลยขนเครื่องเพชรไปกันเยอะ พอดีญาติเราอยู่อุทัย เขาเล่าว่าศพตกลงมาเกี่ยวต้นไม้ บางศพเละมีแต่ตับไตไส้พุงแขวนอยู่ตามต้นไม้ เขาบอกอย่างกับในหนังเลยค่ะ ส่วนทรัพย์สินมีชาวบ้าน เก็บสร้อยเพชรได้และเอาไปขาย ได้หลายแสนในสมัยนั้น เรื่องเล่าก็จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับฟังเรื่องดีๆในตอนต่อไปวันนี้สวัสดี